สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ street market ในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่ค่ะ แล้วเขามีสินค้าที่เราสนใจหลายอย่างเลยค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกันค่ะ ไปชมด้วยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ มีสินค้าทั้ง gift shop นะคะมีหมวก มีเสื้อผ้า มีผ้าพันคอสวยๆเลยร้านนี้เราชอบมากๆเลยค่ะ ดูสิคะผ้าพันคอผืนใหญ่นะคะ ร้านเสื้อค่ะ เสื้อยืดกางเกงค่ะ ที่ใส่สบายๆนะคะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ และที่ street market แห่งนี้นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันมากเลยค่ะ ตอนนี้จะให้ดูป้ายของ street market ค่ะ ข้างหลังเรานี้นะคะ เป็นถนนค่ะ แล้วก็ร้านตั้งเรียงรายไปสองข้างถนน ถนนเล็กๆภายในร้านค่ะ แล้ววิวด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยค่ะ เห็นแสงสีทองข้างหลังเลยค่ะ แต่ร้านค้าก็เปิดไฟแล้วนะคะ ใกล้ค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้เรากับลูกนะคะ ก็จะขึ้นไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ มาชมวิวของร้านอาหารกันก่อนค่ะ เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของเขาใหญ่เลยค่ะ นะคะ มาชมวิว ชมต้นไม้หน้าร้านเขาก่อนค่ะ เขาจัดได้สวยงามนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพาไปในร้านอาหารนะคะ ขึ้นบันไดไปค่ะ ร้านเขามีหลายชั้นเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสค่ะ เนื่องจากใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะ ร้านเขาปลูกต้นไม้ได้สวยงามค่ะ ส่วนใหญ่เป็นต้นสนนะคะ แล้วก็ประดับไฟไว้มากมายเลยค่ะ แสงสีสวยงามนะคะ ต้นไม้ตรงนั้นเป็นต้นไม้จริงค่ะ ระหว่างทางเดินไปนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปในร้านนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านค่ะ เข้าไปแล้วก็เจอพนักงานต้อนรับอยู่ในร้านค่ะ ก็เชิญเราเข้าไปหาจับจองโต๊ะนะคะ แต่ลูกชายพาเดินออกไปด้านนอกร้านค่ะ เขาจะมีโต๊ะที่เป็นโอเพนค่ะ บรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้ร้านข้างนอกก็มีอีกหลายโต๊ะเลยค่ะ มีดนตรีสดด้วย บรรยากาศข้างนอกน่านั่งจริงๆอะค่ะ แสงบนท้องฟ้าสวยค่ะ แต่แล้วเราก็ไม่ได้นั่งนะคะ เนื่องจากฝนโปรยปลายลงมาค่ะ พวกเราก็เดินออกมาข้างนอกแล้วก็ได้โต๊ะแล้วด้วยนะคะ พนักงานก็เชิญนั่งแล้ว พอเรานั่งเท่านั้นแหละค่ะ ฝนโปรยปลายลงมาค่ะ รีบกลับเข้าไปในร้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ทีแรกนึกว่าจะนั่งฟังเพลงอยู่ข้างนอกนะคะ ทานอาหารแบบชิลๆ บรรยากาศก็แสนจะสวยงาม แต่มีฝนลงมาค่ะ นี่ค่ะ รีบเดินกันขึ้นมาเลยค่ะ บางคนก็กำลังทานอยู่เลยนะคะ รีบยกแก้วบ้างอะไรบ้างรีบย้ายเข้าไปภายในร้านกันเลยค่ะ เจอบันไดสวย ขอเดินถ่ายวิดีโอสวยๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะ แล้วก็ออเดอร์อาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวรอมาชมอาหารที่เราสั่งไปนะคะ กุ้งสดผัดพริกขี้หนูสวนค่ะ จานนี้นะคะ อร่อยนะคะจานนี้ ลาบแฮมค่ะ จัดจานมาอย่างสวยงามนะคะ อร่อยค่ะ จานนี้ก็อร่อยอีกค่ะ รสชาติดี รสชาติจัดจ้านเลยค่ะ ปีกไก่ทอดกระเทียมค่ะ ทอดไก่ออกมาได้ เนื้อนุ่มค่ะ ข้างในนุ่มข้างนอกก็กรอบๆนะคะ พร้อมน้ำจิ้มมา1ถ้วยค่ะ จานนี้ก็เป็นยำกุ้งสดเห็ดออรินจิค่ะ มีหอมใหญ่ มีมะเขือเทศค่ะ นี่นะคะ จานนี้ก็กุ้งเด้งๆค่ะ จัดมาพร้อมผักสลัดนะคะ ดูสวยงาม ทานอาหารกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงมาด้านล่างค่ะ เห็นวิวสวยๆก็ขอถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Patoomrat Story กันด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ